大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับพูดจีนเก่งนะคะ หลังจากที่ปล่อยคลิปที่แล้วไปได้หนึ่งวันนะคะ แอดมินก็ติดโควิดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หายมาได้ประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็มาเห็นข่าวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยน้ำท่วมหลายพื้นที่ในประเทศไทยของเราเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับคำว่าน้ำท่วมในภาษาจีนกันนะคะ ซึ่งน้ำท่วมในภาษาจีนเนี่ยมีหลายคำมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเราจะพูดว่ายังไงกันได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับน้ำท่วมคำแรกนะคะ ที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือคำว่า水灾水灾คำนี้นะคะก็แปลว่าอุทกภัยนั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะคะ คือคำว่าหง水หง水คำนี้นะคะก็จะแปลว่าน้ำท่วม หรืออาจจะแปลว่าน้ำท่วมหนักก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำท่วมที่มันเกิดจากภัยทางธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้คำว่าหง水หง水นะคะ โอเคค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นคำนามเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าเกิดน้ำท่วมนะคะ เกิดน้ำท่วมเนี่ยเราอาจจะพูดว่าฟ้าหง水ฟ้าหง水หรือเราอาจจะใช้คำว่าฟ้าเซิงหง水ฟ้าเซิงหง水ก็สำหรับคำว่าฟ้าเซิงนะคะ แปลว่าเกิดขึ้นเนาะ พูดสั้นๆก็อาจจะฟ้าเฉยๆเนาะ หง水ก็คือน้ำท่วมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าหง水หรือว่าฟ้าเซิงหง水เนี่ยก็จะแปลว่าเกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ乌汶府发洪水了乌汶府发洪水了ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็เข้ากับข่าววันนี้เลยนะคะ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เกิดน้ำท่วมนะคะ หรือว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเกิดน้ำท่วมหนักเลย ประมาณนี้นะคะ ก็อูเว่นฝูนะคะ อูเว่นฝูเนี่ยก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะฟ้าหง水了ฟ้าหง水了ก็คือเกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามารวมกันค่ะอูเว่นฝูฟ้าหง水了ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเกิดน้ำท่วมหนักนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นอกจากเราจะใช้คำว่าฟ้าเซิงหงสุยแล้วนะคะ ก็ยังมีกริยาอีกหนึ่งคำนะคะ ที่แปลว่าท่วมนะคะ ซึ่งก็คือคำว่าเยียน เย็น คำนี้นะคะก็คือท่วมนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าถูกน้ำท่วมนะคะ หรือว่าถูกท่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เราอาจจะใช้คำว่า เป่ยเยียน เป่ยเยียน แบบนี้ก็ได้นะคะ คำว่าเป่ยเนี่ยแปลว่าถูกเนาะ ถูกจุดๆๆอะไรก็ว่าไป ถูกท่วมนะคะ ก็คือเป่ยเยียน เป่ยเยียน อย่างเช่นลองมาดูตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ下大雨后，很多地方都被淹。下大雨后，很多地方都被淹。ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่าหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ หลายพื้นที่เนี่ยถูกน้ำท่วมนะคะ ซึ่งอันหน้านะคะที่บอกว่า下大雨后นะคะ下雨เนี่ยคือฝนตกใช่ไหมคะ下大雨ก็คือฝนตกหนักนะคะ后ก็คือหลังจากเนาะ下大雨后ก็คือหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ很多ก็คือจำนวนมากเลย地方ก็คือพื้นที่เนาะ很多地方หลายพื้นที่เนี่ย都被淹ก็คือถูกน้ำท่วมไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ก็下大雨后很多地方都被淹ก็คือหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ หลายพื้นที่เนี่ยก็ถูกน้ำท่วมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้ำท่วมที่เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ของคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่เนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพและสำหรับเพื่อนๆที่ประสบภัยอยู่นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。